สำหรับเช้านี้ เราทำการ พันยอดแตงโมดำไร้เมล็ดนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์นำเข้า ครับจากต่างประเทศเรามาทดลองปลูกครั้งแรกที่สวนของเรานะครับ สำหรับเช้านี้ก็เริ่มเห็นลูกนะครับ อันนี้ก็คือลูก แตงโมดำไร้เมล็ดนะครับ ลูกออกจะสีเข้มๆหน่อย แล้วก็ ดอกบานแล้วนะครับ ลักษณะลูกเป็นกลมๆนะครับ แต่ว่า ลูกนี้เราจะเด็ดทิ้งนะครับ เพราะว่าเป็นลูกแรก อยู่ ที่ข้อประมาณ ข้อที่ห้านะครับ ซึ่ง เราจะไม่เอาครับ ครับ ลักษณะของลูกจะกลมๆนะครับ จะต่างจากพันธุ์ตอร์ปิโดนะครับ ตอร์ปิโดควีนเลดี้นะครับ เนื้อสีส้มที่เราปลูกไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ เพื่อใช้ เป็นเกสรตัวผู้ ใช้สำหรับผสมนะครับ ตรงนั้นจะเป็น ยาวนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ